สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวคูนก็มีโอกาสได้ไปปากซองเนาะ ไปปากซอง แต่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ อ่า อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวคูน Channel แหน่เด้อ หากะเฮ็ดคลิปครั้งแรกใหม่ๆเองเนาะ มือใหม่ก็บ่ทันได้เป็นบ่ทันได้ปานใด ไปเบิ่งกันเลยเนาะ สบายดีสาวนิดมื้อนี้สิไปไสน้อ
สบายดีสบายดีเมื่อสุขุสุคนเด้อมื้อนี้สาวนิดสิพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกตาดทางเมืองปากซองเนาะซึ่งตาดนี้สาวนิดก็บ่เคยไปจักเทื่อแล้วก็ มื้อนี้นัดกันกับบ่าวคูนไปเนาะตั้งตั้งใจว่าสิไปน้ำตกตาด
แม่น แม่น
อ่าน้ำตกตาดเซกะตามเนาะ
โอ้ น้ำตกตาด
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อบ่
แม่นบ่เคยไปจักเทื่อแล้วก็มื้อนี้สาวนิดสิพาพี่พาน้องแล้วก็ อ่าพาบ่าวคูนไปนำเนาะพาพี่พาน้องเมิดสุผู้สุคนไปเบิ่งน้ำตกตาดเซกะตามเนาะสิสิเป็นจั่งใดแหละเราไปเบิ่งนำกัน
อืม แม่นไปเบิ่งนำกันเนาะ
อ๋อ มาบัดนี้ก็มาหอตาดแล้วเขามาหอตาดแล้วเด้อ
ถึงน้ำตกแล้ว ทางคือโหดแท้เช้านิด
ยางเนาะสนิทมาก เพราะว่าสิมารีวิวทาง
นี่เนาะ ลงมาท่านหอดไซกับเมื่อยล่ะ <laughs> ก็จะได้สาวนิดเมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> สาวนิดบ่เมื่อยล่ะ ยังว่าท่านหอดไซซ้ำ เมื่อยล่ะ อันนี้จะได้ว่าไปเบิ่งทางลุมเลยเนาะ ว่าจะเป็นจังได นี่เนาะพี่น้อง บ่าวคูนกำลังมาฮอด เป็นไดสาวนิด
เมื่อย เมื่อยเนาะ
กะบรรยากาศงามเนาะงามแฮงแต่ และอยากให้ทุกคนเบิ่งน้ำตกเด้อข้างหลัง
อุ้ยมีนกแอ่นนะ
บรรยากาศ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ ทึ่งเมื่อยแล้วก็ทึ่งม่วนเนาะ เมื่อยลงมาพูนตั้งแต่ยอดภูสูงๆพูนทางเทิงล่ะ ย่างลัดเลาะตามห้วยมาเนาะ แล้วบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวคูนสิพาไปชมไอ้หม่องดอกไม้ฝั่งนั้นเนาะ นี่เนาะ บรรยากาศก็มีนกแอ่น จักสิเห็นจักบ่นะนกแอ่นก็ได้ นี่ ผู้สาวนิดเพิ่น ถ่ายคลิป บรรยากาศดีแฮง เป็นจั่งใดเนาะ เป็นจั่งใดความรู้สึก
เมื่อย
เมื่อย บรรยากาศดีอยู่บ่ โอ้ นี่คือทางเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ ทางเข้าทางต้นไม้เนาะ ชมบรรยากาศกันเลย ชมชม <laughs> อยู่ไกลเนาะ ทางไหนล่ะ โอ้ยมื่น ลื่น ย่างเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะว่าสิเป็นจั่งใด นี่ก็ลมแห้งหลายเนาะลมจากไอ้น้ำกระแสน้ำแห้ง น้ำมันตกมาแห้ง แบบน้ำเย็นเนาะเย็นแห้ง เมืองปากซองพิกัดเด้อพิกัดเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก แต่มันอยู่เชิงกับอ่า อัตตปือเนาะแขวงอัตตปือเซกอง ชายแดน หมอกหลายคน โอ้หมอกหลายเนาะพี่น้อง โอ้ ลมแห้ง บ่กล้าเข้าไปใกล้หลายเนาะลมแห้งหลาย โทรศัพท์เปียกเบิด โอ้สาวนิดกำลังย่างมา น้ำแห้งหลายเนาะกระแสน้ำแห้งหลาย ละอองน้ำ นี่ โอ้ย เข้าไปใกล้บ่ได้เนาะ น้ำมันแห้งลมมันแห้งหลาย ว่าจะข้ามไปฝั่งนั้นข้ามไปฝั่งหม้องนั้น แต่แรงว่าลมมันแห้งหลายก็เลย เข้าไปบ่ได้ จะตีแรง ก็พอได้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชม น้ำตก อีกทางหนึ่งเนาะ ทางหนึ่ง อ่าจากจากจากหมองนี้ไปไปหมองนี้เนาะ แต่บ่รู้ว่าทางไหน โอ้ ตกขุมตกขุม เคยมาเนาะ บ่าวคูนก็บ่เคยมาคือกัน แม่นทางใดล่ะบัดนี้เอ้า มันแม่นทางใดเนาะบัดนี้บ่าวคูนบ่เคยมาอีก ทางใดล่ะบัดนี้ งามคัก นี่คือหญ้าอ่าอิหยังเกาะ บ้านเจ้าเอิ้นว่าหญ้าหยังเนาะ นี่ดอกไม้ใจงามบ่ <laughs> หยอกหยอกเด้อ เอ้าเฮาย่างทางใดนี่ โอ้โหมาทางผิดมาทางผิด พู้นทางนั้นเขาลงเขาลงทางนั้น ว่าสิไปทางนั้นก็ลงเนาะลงผิดหม้อง เอาขึ้นมาหม้อง มาผิดแล้วเพิ่นสิบ่ฮ้ายบ่น้อ ลงมาจากหม้องหั้นแล้วเนาะ เพราะมาทางผิด นี่ อันนี้หม้องนี้เรา วิวหนึ่งแต่ว่า คือว่าแหละเนาะ น้ำหมอกมันหลาย บรรยากาศงาม วิวดี จะได้สาวนิด <laughs> เพิ่นบ่ได้ยินเนาะเสียงน้ำมันแรง และแล้วเราก็มาฮอด ที่ว่า นี่ล่ะ น้ำตกเนาะ หม้องที่ว่า พามาชมเบิ่ง ถือว่าดีเนาะบรรยากาศดีแต่ว่าไอ้ไอ้ข้างนั้นน่ะ <laughs> ลมมันแรงหลาย หม้องนี้ดีเดะ หม้องนี้ดี ดีคักว่ะ แต่ว่าน้ำก็เย็นเดะ แต่แล้วเราสิพา เราสิพามาชมข้างเทิงเนาะนั่นน่ะสาวนิดสาวนิดเพิ่นโบกว่าโบกโบกทักทายเนาะ สาวนิดเพิ่นทักทายอะข้างบน แต่ว่าสิขึ้นไปทางเทิงเลยเนาะแต่ว่าเราบ่รู้ว่าสิขึ้นทางใดแต่ว่าขึ้นไปทางเทิงเนาะ ไปกัน เลย นี่เนาะ มาเจอต้นกล้วยแต่ว่าหมองนั้นเฮา ไอ้บ่คูณข้ามไปหมองนั้นเนาะ บ่คูณข้ามไปหมองนั้นไปผิดหม้องที่แท้เขามาทางนี้แต่บ่คูณมาผิด บ่เคยมาจักเทื่อกำลังครั้งแรกที่สาวนิดเพิ่น พามาชม บรรยากาศดีๆเนาะ อ้อ เมื่อย และแล้วมาฮอดสาวนิด เป็นจะได้สาวนิด
ม่วน
คือขึ้นยากแท้
ขึ้นยากแท้แม่
ยากแท้สาวนิด
ขึ้นยากแล้วก็งามหลายเนาะ ยังที่เห็นแหละรถตะอ้อมน้ำทางนี้
โอ้ วิวมันสูงเนาะ วิวสูงกะย่านโทรศัพท์เปียก นี่เนาะ ทางนี้คือกัน เออรอบนี้รอบนี้บ่มีหมอกเนาะรอบนี้ก็บรรยากาศดี ถ่ายดีเนาะ รอบนี้บ่มีหมอก บรรยากาศดี นี่ก็ บ่าวคูนก็สิขอตัวลากลับเพียงเท่านี้เด้อ เพราะว่า กลับเพียงเท่านี้ล่ะเดี๋ยวว่าไปหาถ่ายรูปถ่ายภาพก่อน บ๊ายบายบ่าวคูนก็สิมุ่งหน้าไปอ่า ไปทาง ตาดยิกเสือ แต่ว่าหม้องนี้ กลับแล้วจากหม้องนี้เนาะไปตาดยิกเสือต่อบ่รู้ว่า ก็ยังสิไกลปานใดดอกเพราะว่าบ่าวคูนก็บ่เคยไปจักเทื่อ เนาะสาวนิดจะพาไป ไปนำเพิ่นเลยเนาะไปกันเลย นี่เนาะ ทุกคน ทางขึ้น โอ้ เมื่อยคัก โอ้ เมื่อย โอ้ทางขึ้นคือยากแท้ โอ้ ขาลง ขาลงนี่ต้องโอ้มันง่ายๆอยู่ขาลงนี่ มาเบิ่งขาขึ้นนี่สิโอ้โอ้ คลิปต่อไป บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดปลายทางอ่าปลายทางตาดตายิกเสือเนาะเดี๋ยวสิถ่ายคลิปต่อไปเด้อตอนนี้บ่าวคูนขอเวลาย่างขึ้นขึ้นเหวย่างขึ้นเป็นค่อยเนาะใช่ละทีมงานอยู่ไสล่ะทีมงานอยู่ไสเบิดล่ะอ่ะได้ยินเสียงอยู่ได้ยินแต่เสียงน้ำคุณขอตัวเพียงเท่านี้เด้อขอตัวย่างก่อนย่างไปข้างหน้าย่างขึ้นค่อยเมื่อยหลาย